สวัสดีครับเทนวิกนะครับขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับวันนี้มาในฉากขาวสะอาดเพราะว่าเรื่องราวของผมเกี่ยวกับเจ้าอสุจิสีขาวนั่นเองนะฮะในหัวข้อที่ชื่อว่าผู้ชายอยากเสร็จตรงไหนหรืออยากเสร็จที่ไหนนะฮะสาวๆหลายคนเนี้ยมักจะถามผมมาเสมอเลยใน ไลน์ @trainervic ที่เห็นอยู่ข้างล่างเนี่ยนะฮะชอบถามผมมาว่าทำไมแฟนชอบขอเสร็จตรงนั้นขอเสร็จตรงนี้ทำไมแฟนชอบหลั่งอสุจิตรงนั้นตรงนี้เขาต้องการอะไรคะเขารู้สึกยังไงคะเขารักหนูหรือไม่รักหนูคะอันนี้นะฮะก่อนอื่นผมจะบอกสาวๆว่าไอการที่ผู้ชายเลือกที่เสร็จเนี่ยว่าชอบเสร็จตรงไหนในร่างกายคุณเนี่ยนะครับมันไม่เกี่ยวกับความรักมันคืออารมณ์ทางเพศมันคือความใคร่มันคือความเสน่หาความบ้าบิ่นล้วนๆนะครับดังนั้นอย่าเอาไอ้สิ่งเหล่านี้ไปวัดกับความรักแต่ถ้าสาวอยากรู้ว่าถ้าเขาเสร็จตรงไหนหรือคุณยอมให้เขาเสร็จตรงไหนเนี่ยแล้วมันจะมัดใจเขาแล้วมันจะถูกใจเขาหรือมันจะทำให้ผู้ชายเนี่ยหลงไหลได้ปลื้มคุณมากกว่าเดิมเนี่ยวันนี้ผมมี top 5 มาฝากสาวๆของผมกันนะครับเป็น 5 อันดับที่ผู้ชายชอบที่จะถึงจุดสุดยอดหรือหลั่งอสุจิใส่ผู้หญิงนั่นเองนะครับอ่ะมาดูการอันดับ 1 คืออันนี้ผมว่าสาวๆหลายคนเดาออกเพราะว่าเป็นจุดที่ผู้หญิงก็ชอบเช่นเดียวกันก็คือการเสร็จข้างในเสร็จข้างในอะไรเสร็จข้างในน้องสาวนั่นเองนะครับส่วนใหญ่เนี่ยตามธรรมชาตินะถ้าเป็นคู่รักที่มีสมรรถภาพทางเพศปกติเนี่ยแล้วผู้ชายที่มีความสามารถเนี่ยเวลาผู้หญิงถึงจุดสุดยอดไปก่อนผู้ชายเนี่ยผู้ชายมักจะอั้นไม่ไหวนะฮะเนื่องจากอะไรเวลาผู้หญิงเสร็จเนี่ยภายในน้องสาวจะเกิดการกระตุกการหนีบรัดการเกร็งอย่างรุนแรงจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นมีน้ำหล่อลื่นมากขึ้นนะฮะผู้หญิงบางคนมีสารคัดหลั่งออกมาเมื่อถึงจุดสุดยอดมันก็เลยทำให้ผู้ชายขณะปฏิบัติกิจอยู่เนี่ยเกิดความเสียวซ่านมากๆบางคนก็กั้นไม่อยู่หรือบางคนก็ปล่อยให้เสร็จไปเลยมันก็เลยเกิดความรู้สึกที่เขาเรียกว่าเหมือนกับเสร็จพร้อมกันนะฮะอันเนี้ยเป็นส่วนที่ผู้ชายชอบที่สุดผู้ชายชอบเสร็จข้างในเช่นเดียวกันผู้หญิงหลายๆคนที่ผมเคยศึกษามานะฮะในชีวิตก็ผู้หญิงก็ชอบแล้วก็อยากให้ผู้ชายเสร็จข้างในเหมือนกันดังนั้นผมจึงยกให้เป็นอันดับหนึ่งคือการเสร็จข้างในนะฮะผู้ชายเสร็จในน้องสาวผู้หญิงนั่นแหละเป็นอะไรที่แบบหวานชื่นแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกดีต่อกันมากขึ้นด้วยถ้าได้เสร็จในจุดๆนี้นะครับแต่ถ้าใครยังไม่พร้อมจะมีบุตรนะฮะหรือยังไม่มั่นใจในตัวผู้ชายของคุณมากพอคุณสามารถให้เขาเสร็จข้างในได้แต่ต้องใส่ถุงยางอนามัยเท่านั้นนะครับจะมาแบบว่าเนื้อสดไม่ได้นะฮะเนื้อสดเพียวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเสร็จข้างในเดี๋ยวมันจะเสี่ยงต่อการตั้งครรภ์โดยยังไม่พร้อมแล้วก็เสี่ยงต่อการติดโรคติดต่อทางสารคัดหลั่งทางเพศสัมพันธ์ต่างๆนะครับดังนั้นอยากเสร็จข้างในเสร็จได้แต่ต้องใส่ถุงยางอันนี้เป็นคำเตือนของผมนะฮะอ่ะมาถึงส่วนที่2ที่ผู้ชายชอบมากๆอันเนี้ยไล่เลี่ยเลยนะผมว่าสูสีกับส่วนที่1เลยผู้ชายส่วนใหญ่จะชอบคือเสร็จที่ไหนรู้ไหม เสร็จที่ปากหรือเสร็จในปากของผู้หญิงนะครับอาจจะเกิดจากการที่คุณใช้ปากทำ oral sex ให้เขาก็ได้จนเขาทนไม่ไหวแล้วคุณยอมให้เขาปล่อยที่ปากหรืออาจจะเกิดจากการร่วมรักกันอยู่แล้วพอผู้ชายจะเสร็จแล้วให้เขาดึงออกมาแล้วมาปล่อยใส่ปากคุณเนี่ยนะครับพฤติกรรมเหล่านี้ทำไมผู้ชายถึงชอบมันมีเหตุนะครับผู้ชายส่วนใหญ่นะครับเราจะเติบโตมากับการดูหนัง AV หรือชาวบ้านเขาเรียกหนังโป๊เนี่ยนะฮะ <laughs> หนัง AV ทั้งญี่ปุ่นทั้งฝรั่งเนี่ยเวลาฉากจบส่วนใหญ่โดยเฉพาะหนังญี่ปุ่นเนี่ยผู้ชายไทยชอบดูมากๆตอนจบไอ้ดารามักจะแบบโอ้โหกำลังเข้าได้เข้าเข็มจะจบจะเสร็จจะเสร็จผู้ชายก็จะถอนออกมาแล้วก็เอามาปล่อยใส่ปากผู้หญิงแล้วในหนังโป๊เนี่ยนะฮะผู้หญิงก็จะทำเหมือนแบบอร่อยอร่อยมีความสุขกับสิ่งที่ผู้ชายมอบให้อย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นภาพจำของหนุ่มไทยของชายไทยนะฮะทำให้เวลามีแฟนหรือมีคนรักเนี่ยก็อยากลองทำแบบนั้นบ้างนะครับทีเนี้ยผู้หญิงหลายๆคนที่ไม่เคยใช้ปากให้ผู้ชายหรือว่ากลัวหรือรังเกียจว่ามันจะมีเชื้อโรคมันจะสกปรกหรือเปล่าก็เลยไม่ยอมแต่ผมว่าถ้าคุณเปิดใจยอมรับได้เนี่ยบางทีมันก็อาจจะได้ใจ win-win ทั้งสองฝ่ายนะครับเขาก็จะชอบที่จะมีอะไรกับคุณมากขึ้นและตัวคุณก็จะ happy มากขึ้นที่เวลาเห็นแฟนของคุณเนี่ยมีความสุขแต่ถ้าคุณกลัวเรื่องกลิ่นคาวหรือความไม่สะอาดเนี่ยนะฮะผมอยากจะบอกว่าแนะนำเลยนะหาผลไม้ให้เขากินเป็นประจำทุกวันโดยเฉพาะผลไม้ที่มีกลิ่นหอมเช่นสับปะรดแอปเปิลสตรอเบอรี่กีวีองุ่นอะไรพวกนี้นะฮะผลไม้ที่เวลาเราดมแล้วมันหอมเนี่ยให้เขากินเป็นประจำวันนี้กินอันนี้วันนี้กินอันนี้แล้วเวลากินต่อเนื่องทุกวันเนี่ยไอ้กลิ่นของน้ำอสุจิเขาเนี่ยมันจะไม่มีความคาวมันจะลดความคาวลงแล้วมันจะเวลาเขามาปล่อยใส่ปากคุณเนี่ยคุณจะไม่รู้สึกรังเกียจนะฮะอันเนี้ยผมมีเทคนิคสอนละเอียดด้วยนะว่าสมมติถ้าคุณรู้สึกรังเกียจหรือคุณไม่อยากให้เขารู้ว่าคุณรังเกียจคุณจะทำยังไงเนี่ยผมสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ชื่อว่า Best Advance นะครับคอร์สนี้จะรวมเทคนิคการ oral การใช้ปากขั้นเทพเอาไว้นะฮะสาวๆคนไหนอยากเก่งเนี่ยให้ไปเรียนในคอร์สนี้เลยนะฮะ Best Advance ท่องจำไว้นะครับ Best Advance นะครับคอร์สออนไลน์ที่จะสอนให้สาวๆใช้ปากและสามารถใส่จริตมารยาเวลาผู้ชายจะถึงไม่ถึงคุณจะทำหน้ายังไงจะสบตาเขายังไงเนี่ยอยากรู้ไปเรียนในคอร์สนี้ได้อ่ะอันดับ2ไปแล้วนะฮะปากนะครับอันดับที่3แต่นั้นแตนคือนี่ฮะคือนี่ฮะหน้าอกของผู้หญิงนะครับเป็นจุดที่เซ็กซี่ที่สุดที่ผู้ชายส่วนใหญ่ชอบและที่สำคัญเขาชอบด้วยเวลาถึงจุดสุดยอดแล้วสมมุติถ้าเขาชักออกมาจากน้องสาวคุณแล้วเขามาถึงจุดสุดยอดที่หน้าอกของคุณได้เนี่ยมันจะเป็นภาพที่โอ้โหมันเซ็กซี่นะครับผู้ชายจะคิดอย่างนี้เวลาผู้ชายคุกเข่าแล้วปล่อยให้มันเลอะเทอะตรงหน้าอกคุณเนี่ยความรู้สึกของผู้ชายคือเซ็กซี่เป็นภาพที่จำมาจากหนังแบบนั้นเหมือนกันนะฮะแล้วผู้ชายหลายๆคนก็อยากทำตามแล้วเวลาทำแล้วเนี่ยมันได้อารมณ์เพิ่มขึ้นอันนี้คุณไม่ต้องรู้สึกขยแขยงอะไรมาก <laughs> เพราะว่ามันอยู่ที่หน้าอกถึงเวลาเดี๋ยวก็ไปล้างออกไปเช็ดออกผมแนะนำเลยจุดเนี้ยและยิ่งถ้าผู้หญิงคนไหนนะมีความเซ็กซี่ที่หน้าอกนะคุณสามารถเล่นนิดนึงโดยใช้มือคุณเนี่ยจับต้องหรือ ถูๆไถๆไปในขณะที่เขาถึงจุดสุดยอดเนี่ยมันจะได้ใจผู้ชายอย่างมากๆเลยนะฮะเคล็ดลับนี้ก็มีสอนอยู่เหมือนกันนะครับในคอร์สออนไลน์ของผมอีกคอร์สหนึ่งไม่ใช่ Best Advanced แล้วอันนี้ชื่อคอร์ส ฟิน Therapy นะฮะเป็นคอร์สที่ผมสอนให้สาวๆเนี่ยใช้อุปกรณ์ในร่างกายที่ไม่ใช่น้องสาวทำให้ผู้ชายถึงจุดสุดยอดได้เห็นไหมผมมีทีเด็ดมาในแต่ละคอร์สมันต่างกันอย่างฟิน Therapy เนี่ยสมมุติถ้าวันไหนคุณเป็นประจำเดือนอยู่หรือคุณตั้งครรภ์อยู่แต่แฟนคุณมีอารมณ์ทางเพศคุณไม่จำเป็นต้องให้เขาร่วมรักผ่านน้องสาวแต่คุณสามารถใช้หน้าอกใช้มือใช้ขาหนีบใช้ส่วนต่างๆในร่างกายเนี่ยมาเผด็จศึกเขาได้นะฮะอยากเป็นผู้หญิงที่แบบหัวไวอาวุธลับเยอะเนี่ยไปเรียนได้ในคอร์สอีกคอร์สหนึ่งชื่อว่าฟิน Therapy นะฮะแนะนำนะครับ recommend เลยเป็นคอร์สที่จะทำให้ทั้งคุณและเขาฟินไปพร้อมๆกันนะครับ3จุดผ่านไปจุดที่4นะฮะเมื่อกี้ลงไปที่หน้าอกแล้วที่3นะฮะจุดที่4เรากลับมาที่บริเวณใบหน้านะครับผมจะใช้คำว่าแนบแก้มนะฮะสมมติอันนี้เป็นน้องเคแนบแก้มอย่างเงี้ยนะฮะแนบแก้มบริเวณเนี้ยแก้มของคุณสองข้างเนี่ยมันเป็นจุดที่สมมุติถ้าคุณยอมให้เขาถึงจุดสุดยอดบริเวณเนี้ยโดยเอาไอ้น้องเคเขามาจิ้มจิ้มอยู่แถวๆเนี้ยละเลงละเลงแถวๆเนี้ยมันเกิดความฟินนะครับมันเหมือนสไตล์แบบ BDSM อ่ะผู้ชายจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีความเป็นเจ้านายมีความแบบว่าเห็นแล้วมันเกิดความสะใจและผู้หญิงที่เวลาถูกผู้ชายปล่อยสิ่งสุดยอดของเขาใส่ลงบนใบหน้าเนี่ยมันจะเป็นภาพที่เซ็กซี่มากเป็นภาพจำที่ติดตาติดใจแล้วผู้ชายจะติดใจมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นข้อที่4นะฮะเซ็กซี่ไปนิดนึงใครที่ใจอ่อนขวัญอ่อนก็เอามือจิกหมอนไว้นะครับขณะฟังนะฮะ <laughs> มาถึงข้อสุดท้ายอันนี้เหมาะสำหรับการอันดับ5นะฮะเหมาะสำหรับการที่คุณชอบใช้ท่า doggy นะครับ doggy เนี่ยเวลาเสร็จเนี่ยผู้ชายส่วนใหญ่ผมก็เป็นนะชอบออกมาเสร็จข้างนอกโดยเสร็จใส่บริเวณก้นบั้นท้ายเนี่ยมันเป็นภาพที่แบบเห็นบั้นท้ายผู้หญิงแล้วพอเราเสร็จแล้วเราเสร็จตรงนั้นเนี่ยมันเซ็กซี่มันน่ามองมันชวนมองนะครับอันนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวล5ท่าที่นำมาฝากกันเผื่อใครสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแฟนทำอย่างนี้เขาคิดอะไรทำไมแฟนเสร็จตรงนั้นเสร็จตรงนี้เขาคิดอะไรอ่ะคลิปนี้ก็มีคำตอบให้สาวๆแล้วว่าแฟนคุณเขาคิดอะไรนะครับใครสงสัยเพิ่มเติมอยากถามเรื่องเพศสัมพันธ์เรื่องความรักเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะครับทักมาได้ที่ LINE @trainervic ที่เห็นอยู่ด้านล่างนี้นะครับหรือถ้าดูใน Facebook นะครับลงไปในคอมเมนต์แรกจะมีลิงก์อยู่คุณแค่คลิกเข้าไปก็คุยไลน์กับผมสอบถามผมได้ตลอด 24 ชั่วโมงถ้าวันไหนว่างก็จะตอบเร็ววันไหนคิวเยอะก็จะตอบช้าหน่อยนะฮะหรือใครอยากปรึกษาสาวๆด้วยกันผมมีกลุ่มลับเป็นกลุ่มปิดใน Facebook นะฮะชื่อว่า Secret Room Plus นะครับกลุ่มนี้จะรวบรวมผู้หญิงล้วนๆเลยอายุ 20 ปีขึ้นไปไปจนถึงสาวใหญ่สาวประสบการณ์เยอะนะฮะมีกูรูมากมายใครอยากไม่อยากถามผมผมเป็นผู้ชายอายผมก็ไปถามเพื่อนผู้หญิงด้วยกันในกลุ่ม Secret Room Plus มีค่าเข้านิดหน่อยก็ทักมาที่ LINE แอดนี้ได้เหมือนกันวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันครับ